สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้จะพาเพื่อนๆเดิน ดูบรรยากาศนะครับจาก บริเวณ สุขุมวิทซอย 31 นะครับ ไปที่สี่แยกอโศกนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงเวลานี้ สองทุ่มครึ่ง นะครับผม ตอนนี้ก็ บรรยากาศกำลังคึกคักนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็มี นักท่องเที่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาตินะครับชาวไทยก็ ตอนนี้ก็เดินกัน หนาตานะครับช่วงจาก ซอย 31 ไปที่ สี่แยกอโศก นะครับ บริเวณสองข้างทาง ก็จะมีร้านต่างๆนะครับที่จะให้นักท่องเที่ยวเข้าไป ใช้บริการ นะครับ ตอนนี้ก็เดิน ดูบรรยากาศไปก่อนนะครับเพื่อนจาก บริเวณ ตอนนี้ก็มาถึงอยู่ที่บริเวณหน้าโรงแรม คาร์ตันนะครับเพื่อนๆแถวๆนี้ก็จะมี ร้านต่างๆนะครับตอนนี้จะเป็นร้านตัดสูทนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงแรมคาร์ตันนะครับเพื่อนๆนี่เป็นโรงแรมที่ทำไฟน้ำตกด้านบนถ้าเราอยู่ บริเวณสูง ตึกสูงนะครับมองมาก็จะเห็น เป็นไฟน้ำตกนะครับ บริเวณฝั่งตรงข้ามนะครับเพื่อนๆก็มี นักท่องเที่ยวเดิน กัน เยอะแยะเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหัวค่ำอยู่นะครับนักท่องเที่ยวทั้งหลายก็พากันออกมาเดิน ดูบรรยากาศนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงแรมเรดิสันนะครับถัดมาจากโรงแรมคาร์ตันนะครับเพื่อน นักท่องเที่ยวก็เดินกันหนาตานะครับไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาตินะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเจอแต่ ชาวต่างชาตินะครับเพื่อนเดินเที่ยวกันนะครับ ก็จะคึกคักทั้งสองฝั่งนะครับ ด้านบนก็จะเป็นรถไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ก็จะมี ของขายนะครับเป็นสำหรับของขายให้กับนักท่องเที่ยวนะครับที่เดิน ผ่านไปผ่านมานะครับก็จะเป็นแผงขายของนะครับ เป็นสินค้าแบบ เป็นอาจจะเป็นของใช้ของ เป็นของฝากนะครับก็อาจจะมีบ้างนะครับ แต่ว่าก็จะมีน้อยนะครับช่วงนี้ จะไม่ค่อยจะมีมากเท่ากับช่วงที่ เดินไปถงซอยนานานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตึกจัสมินนะครับเพื่อนๆมี ร้านอาหาร เปิดนะครับ ออกแนวสไตล์ เป็นอาหารไทยนะครับ นี่ก็จะเป็นรถเมล์นะครับจอดรอผู้โดยสาร ช่วงนี้ผู้โดยสารก็น้อยนะครับเพราะว่าไปใช้บริการของรถแอร์กันแล้วก็รถแท็กซี่นะครับเป็นส่วนใหญ่ รถร้อนก็จะมีน้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น แผงขาย หมอจากผลไม้นะครับของชำร่วยต่างๆนะครับก็มีบ้าง ร้านนวดก็มีนะครับ สำหรับชาวต่างชาติชอบนะครับร้านนวด นี่ก็จะเป็น ร้านตัดสูทนะครับ เราก็ จะเดิน ใกล้ไปถึงที่บริเวณสี่แยกอโศกแล้วนะครับ ตรงบริเวณสี่แยกอโศกตรงนี้ก็จะเป็นจุด แลนด์มาร์กอีกที่หนึ่งเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่เชื่อมต่อรถไฟฟ้านะครับใต้ดิน แล้วก็รถไฟฟ้า BTS สายสีเขียว นะครับก็จะมา ต่อรถกันตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเป็นจุดสำคัญอีก จุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศบริเวณรอบๆนะครับ ด้านนู้นนะครับก็จะเป็น ฝั่งที่จะไปคลองเตยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการรอสัญญาณไฟอยู่นะครับ ก็จะมีสัญญาณไฟตรงนี้ให้ข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ ด้านโน้นนะครับก็จะเป็นตึก โรงแรมของแกรนด์เซ็นทรัลพอยต์นะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นตึก เทอร์มินอล 21 นะครับเพื่อนๆก็จะมี ที่ ขาย สินค้าต่างๆให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวไทย ก็มีร้าน ที่อาหารนะครับ สำหรับที่ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวบริเวณนี้นะครับก็ไปใช้บริการตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็รอสัญญาณไฟนะครับเพื่อนๆในการข้ามถนน ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วก็รถไฟฟ้า BTS นะครับสามารถที่จะเดินลงไปด้านล่างนะครับได้เลย นี่ก็ยืนรอที่จะเดินข้ามนะครับ ไฟแดงนะครับผ่าน ไปตรงสถานีรถไฟฟ้าด้านโน้นนะครับ
学校附近还是蛮好的。
<laughs> ตอนนี้ก็ไฟเขียวให้กับ คนข้ามถนนไปแล้วนะครับเพื่อนๆ ขึ้นบันไดเลื่อนเพื่อที่จะไปที่ บริเวณสถานีรถไฟฟ้า BTS อโศกนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศนะครับ ด้านบนสกายวอล์กนะครับของบริเวณตรง สี่แยกอโศกนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนเดินดูไปตรง ที่ผมเดินมาตะกี้นะครับเป็น ทางม้าลายนะครับหรือเพื่อนๆจะสามารถที่จะเดินตรงสกายวอล์กตรงนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับว่า ด้านล่างเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ด้านโน้นนะครับที่เห็นรถวิ่งมานะครับก็จะเป็น รถที่วิ่งมาจากบริเวณถนน เพชรบุรีนะครับ ก็จะมาถึงตรงสี่แยกอโศกนะครับตรงนี้ก็จะเป็น สถานที่ที่ท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับมีโรงแรม แล้วก็มีร้านอาหารนะครับแถวนี้มีห้างนะครับเยอะแยะเลยนะครับที่จะให้กับ เพื่อนๆแล้วก็นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันตอนกลางคืนนี่ นักท่องเที่ยวนี่ค่อนข้างหนาตานะครับช่วงนี้ ตรงนี้จะเป็นช่วงบริเวณสี่แยกนะครับก็จะ มีความวุ่นวายกันหน่อยนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นสกายวอล์กนะครับ ไปที่ อีกฝั่งหนึ่งของ ถนนสุขุมวิทนะครับ ฝั่งอนนู้นนะครับก็จะเป็นฝั่งที่มาจาก ถนน เพชรบุรีนะครับ ด้านโน้น ไม่ว่าจะเป็นตอนเย็นแล้วก็ตอนเช้านะครับตรงนี้ก็จะเป็น บริเวณที่มีการจราจร คับคั่งนะครับเพื่อน ก็จะเป็นจุด ที่ วุ่นวายจุดหนึ่งนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ แล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวตรงนี้ก็มีนะครับ แล้วก็อีกฝั่งตรงข้ามนะครับเพื่อนๆฝั่งตรงข้ามฝั่งโน้นนะครับ ก็จะเป็นฝั่งที่มาจากคลองเตยนะครับ ตรงนู้นเลยไปอีกหน่อยก็จะเป็นสี่แยกคลองเตยนะครับ เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆนะครับไป ที่บริเวณสถานีรถไฟฟ้าอโศกนะครับเดี๋ยวก็จะไป ซื้อ ตั๋วนะครับซื้อตั๋วเพื่อที่จะขึ้นรถไฟฟ้า BTS นะครับเดินทางไป ที่สถานีคูคตเพื่อที่จะกลับบ้านนะครับ นี่เดี๋ยวพามาดูเพื่อนๆรถติด ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงไฟแดงนะครับรถก็จะติดยาวเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสกายวอล์กที่จะเดินเข้ากับห้าง Terminal 21 ได้นะครับ ตรงนี้ เดินเข้าไปจาก สถานีรถไฟฟ้า BTS อโศกได้เลยนะครับ ตรงมันก็จะเดินลงมาจากสกายวอล์กเพื่อที่จะ ลงไปที่สถานีรถไฟฟ้า ใต้ดินนะครับอโศก ก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อนะครับ ระหว่าง BTS สายสีเขียว นะครับ แล้วก็ สถานีรถไฟฟ้า MRT ใต้ดินนะครับ
我们在下面贡献不。
Do not lean against benches and rope straps, handrails, or extensions from above standing. Thank you.